โรสวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงครับผม ที่เก่าที่เดิม วัดโพธิเจติยา ตำบลเมืองสวง อำเภอ
ออกไป
เมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด
เอาออกไปตลาดบ่หรือไปไส
โอ้ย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  แมงภูก็ได้
นี่ของขายอยู่ตรงไปทางนี้บ่แม่นบ่
ยังว่าแม่ว่าสิเอาไปทางใดกันเนี่ย
มัน นี่ของขายเขาต้องเริ่มต้นจากนี้เด้
สิไปทางใด
แล้วก็ออกไปนี่เลยเลี้ยวขวา
เปียกเปียก
เลี้ยวขวา
ครับ
เลี้ยวฟ้า
แม่
เลี้ยวฟ้าค่ะ
แม่นางเอกกับพระเอกต้องต้องจีบกันเหรอเด้นี่
บอกเลี้ยวฟ้าค่ะลูก
แม่นางเอกกับพระเอกต้องขอดเขี้ยวจีบกันเหรอเด้
เอาแม่เอาแม่เริ่มเริ่มเลย
นี่พระเอกเนี่ย
บอล
ต้องมาอุ้มนางเอกขึ้นห่านเด้
ลงมาเถอะขอลองลอง
ฮะ มื้อแลงก็สิ
ขอลองลองลงมาเถอะ
หลงมักสาวหน้าฮ้าน
โอ้
โอ้ย
ย
ไปถั่ว
ลงมา ถอดชื่อพระเอกจีบนางเอกแล้วก็อุ้มนางเอกขึ้นห่านด้วย เร็ว
โอ้ย เบิ่งสภาพพระเอก พระเอกอุ้มได้บ่
อ่ะบ่น่ารอดสิสภาพ
ฮะ
อุ้ยหมาแบบอ้วน
อุ้ยมา
ไม่นี่เราก็เดินเลาะไปนี่เลยไง
เอาซีเจก็ทางนี้ก็เลี้ยว
สีคนด้วยน้ำสาดแล้ว แม่
แม่เบิ่งหมาอ้วน
ซ้ายไป
บ่ได้อาบน้ำที่คนน้ำสาดตกไป
ว่าไปซื้อของกินเหรอ
จะไปซีเจก่อนจะไปซื้อครีมอาบน้ำ
สภาพไปอาบน้ำสิบเทื่อกับบ่สะอาดสมาตัวนี้
ไปไปไป
ไปไปผู้หิวเขานั่นไปซื้อของกินเลย
ต่างคนต่างไปไป
ต่างคนต่างไป
เส้นทางเดียวกันแต่อย่าออกคนละฝั่ง
เขาเอาคนใหม่เป็นแฟนสิได้เบิ่งบ่ล่ะข้ามไปกันแม่
คือออกทางใดล่ะทางพุ่น
<laughs> คืนนี้มีไลฟ์สดเช่นเดิมนะครับ <coughs> เข้ากลุ่มได้เลยพี่น้อง โอ้ย
ผู้ใหญ่แท้
ถ่ายคลิปปั๊บกัดเสียงเพลงมาเลยเนาะ มาใหญ่มากเลย
เอาสิมาเบิ่งอันผู้บ่าวหมอลำกับผู้สาวหมอลำเด็กน้อยนะอันเด็กน้อยนาห้านเนี่ย กันคำมาอยากนอนไหม
โอ้ยเดี๋ยวเสียงเครื่องก็บ่อยากนอนแล้วแม่
แม่มันบ่ได้อยู่นี่ที่ลูกหลาน
ฮึบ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 
โอ้มันมีทาง
โมโหหิวแล้ว
นี่แน่นคักแล้วหมดแล้วเนี่ยค่ะฮอดพี่แล้ว
นางเอกใหญ่บ่ทันมาอยู่ดอก ปิยพรมึงจะโต
พระธิดามาหรอบ่ลูกหลา พระธิดามาหรอบ่ อันยังบ่มาค่ะแม่
องค์ใดครับ
นี่เด้แม่พระธิพระธิดา
ถามว่าองค์ใดมันมีเจ็ดพระองค์คนนี้
จักแล้ว อุ้งอิงอ่ะว่าหนูหนูอยากเป็นพระธิดาว่าแต่ลูกคนมา ไปไปลูกไป
สุนัขพี่โอ้พี่แบงค์แบงค์ใหญ่มากเลย
มา
ไหนเอา
แม่เลี้ยงจั่งใดคืออ้วนแท้แม่
แล้ว
อันมันเป็นพันธุ์นี่เด้อลูกหล่ะ
ลูกไส้แม่เพิ่น
อ๋อ
เอาเป็นพันธุ์
แม่มันเห็ดหมันบ่ครับ
มันเห็ดหมัน
ว่าเลยตัว
ขนาดรักมาก
มันจะคว่ำขึ้นอย่างนี่ มากินนี่กินนี่เอาไหมคะ
ชื่ออะไรนะครับ
เอาไหมนี่หนูชื่อตะกร้าจ้า
เอาทั้งพี่แม่ของขายอยู่ทั้งพี่
ตะกร้า
เอานี่บ่วังมัจฉานี่บ่
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่จ๋าก่อนสวัสดีจ้า
ที่เขามาเที่ยวมาให้อาหารปลาหลายหลายถ่ายรูปหม้องนี้บ่
ไหนนี่ค่ะ
เอ้า เพิ่งรู้เดะนี่
ไปใส่
นี่หรือวังมัจฉา ว้าวว้าวว้าว
เอามันยังมาทำเนี่ย
เอาผมย่างมาถ่ายวังมัจฉา
ก็เป็นภาษียางไปจนฮอดพุ่น
เอาสิย่างไปบ่ล่ะ
ห้องพัก
ถ้าไปผู้เดียวผมบ่ไปเดะ ย่างลงไปตาราง
ต้องออกไปหนาวัดคุณ
แม่เขาตื่นเต้นก็บังมาฉา
เนาะ โอ้
เอ้าหม้องนี้บ่ที่เขาเจ้า อั่นถ่ายรูปว่ามาวังมัจฉามัจเฉอแม่นหม้องนี้อยู่บ่
ห้องมาช้ามีแปดร้อยวันด้วย
บ่ มีหลายหม้องบ่ผมบ่รู้แหล้ว นั่น
โอ้มาอ้วนบอก
เสื้อคัดข้อในหูเลยมันมากันเลย
เธอพี่แม่
สีเอาสี
หาว่าให้น้อง อืมหนูเป็นหมาหูจักกวมเนี่ยนี่ ก็จะน่ารักที่จับ
อือ
ไป
แม่น่ารักคือหนูเลยมันค่ะ
ราคาบัตรหน้างานคืนนี้ครับหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องครับ
หมาตัวนี้มันนิสัยบ่ดีอย่างหนึ่งคือคันผู้ใดนิสัยบ่ดีคนบ่ดีมันสิกัดเลย
เน่เราดี
มันจะหูเด้ อีหลีเด้เรียงจริงเด้ คนบ่ดีมันสิสวบเลย
บ้านพระเอกเสียงน้อยยางถอยหลังถ่ายคลิปนี่
เอากระดาราดาราอยู่ข้างหลังหมดเนาะ
มันจั่งเห็นหน้าแม่นบ่
เขาอยู่ในกระโหลด
เขาสิมาถ่ายแต่ทางหลังดาราจั่งใด
มีต้องลงงานในเสียพี่มา
แต่ว่าเขาบนับถอยหลังคือไปเปียกเลย
อยากอยากอะไรก็ซื้อเลยครับผม
เด็กอยากเสริมนี่เอาละครับหนึ่งสองแต่เวลาแล้ว
น้ำปลาบะเพชรเดินลงมา
ร้านเดิมเขาเคยซื้อบ่ร้านเดิมเขาบอก
ร้านเดิมเราเป็นร้อยร้านพู้นเดะจักร้านใดแหน่
ร้านเดิมเขาเป็นร้อยร้านไอ้เปียกว่ะ โอ้นายไอ้กับน้องเด้ที่แรกเห็นแต่อีเปียกไปเห็นอีเปียกอีกบาท
ตัวขี้ต้มในแม่สาธุ น้อง
เออน่ะ
ไม่ต้องบอก
ว้าว สวัสดีครับ
ตาปูกิน
คือว่ากันได้เอกันมาคักแท้
น้องโซเฟีย
แม่บอกไฟตัวค่ะ
แม่
เอาไว้
มาเบิ่งลูกไผ่
สวัสดีค่ะ
ใจลูกไป
ลูกไผ่ค่ะแม่ฝากเนื้อฝากตัวน้ำแม่ด้วยค่ะ
เห็นมองในติ๊กต็อกแม่ มาเบิ่งลูกไผ่
ถ้ากลับไปใส่นี่
ไปหาซื้อของกินอะไรกินกิน
แต่คนละเครื่องเลยเนี่ย
โซเฟีย
โซเฟียเจอโซฟาแล้ว
กินข้าวและบอหน่อย แม่เดีย
ไปเราเดินต่อ โอ้ย คือมาใกล้เสียงเพลงแท้ล่ะ ลิขสิทธิ์อีกแล้วนี่
อันนี้ก็แบบนี้ก็ลิขสิทธิ์เหรอ
ผมว่าบ่เหลือแล้วครับแต่เก่า เฮิบเฮิบเฮิบ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนกินเขานะครับพี่น้อง
เฮิบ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 
ยังแพงมาแล้วนะ
เฮิบเฮิบสร้างมัน อุ้ยยศเอ้ยยศว่าซั่นรถเยอะมากเลยข้างนอกหน้าวัด
แล้วจะเอา ที่ไหนสแกน
วัดโพธิเจติยารามที่เก่าที่เดิมครับพี่น้องครับ เมืองสวงร้อยเอ็ด บรรยากาศด้านนอกวัดครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายต่างๆ เยอะแยะมากมายคือเก่า เพราะว่าเป็นงานใหญ่มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นจูดบั้งไฟพร้อมนะครับ มื้อวานเป็นมื้อเซิงมื้อนี้เป็นมื้อจูด
คือพันมาม่าก่อน หืม พันมาม่าค่ะ เอาพันมาม่า
สะดวกสบายครับพี่น้องไผสิมาเที่ยวมื้อแลงนะครับ หลากหลาย โอ้ยร้อนละย่างไปย่างมา จักผมจักสิจักอยากหยัง คืนนี้เจอกันวัดโพธิเจติยาราม เมืองสวงร้อยเอ็ด
จบเลย
มีไลฟ์สดก็ เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหม
แล้วก็ซื้อขนมบาบินก่อนมากิน
พี่น้องผมมาสะดวกหน้างานเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ไลฟ์สดเช่นเดิม วันสุดท้ายสวัสดีครับ
แต่ไอ้บอมไอ้บอมมันสั่งอันนั้น